เปิดโพสต์โตโน่ภาคิณถึงแฟนบอลทุกคนหลังได้ลงตัวจริงไทยลีกหนึ่ง ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ส่งโตโน่ภาคิณ คำวิไลศักดิ์นักร้องนักแสดงดังของวงการบันเทิงลงเป็นตัวจริงในเกมสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ล่าสุดในอินสตาแกรมของโตโน่หลังจากจบการแข่งขันแล้วเจ้าตัวได้โพสต์ภาพความประทับใจพร้อมทั้งแคปชั่นระบุว่าแฟนบอลทุกคนครับ ผมขอบคุณนะครับที่คอยเชียร์คอยสนับสนุนนักฟุตบอลทีมฟุตบอลทั้งสโมสรและทีมชาติรวมถึงตัวผมด้วย สิบสอง นาที สามสิบ วินาที มันเป็นเวลาที่วิเศษที่สุดในชีวิต ไม่ใช่เพราะผมไม่ได้ลงเล่นไทยลีก แต่เพราะผมได้เล่นเคียงข้างนักฟุตบอลในเสื้อราชบุรีทุกคน รวมถึงขอนแก่นคู่แข่งที่ผมก็รักด้วย ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆ ทั้งในสนามและทางบ้านมันเป็นเกียรติ และความภาคภูมิใจที่สุดแล้วครับ ถ้าพวกเราทุกคนให้การสนับสนุนให้ความสนใจใส่ใจในกีฬานี้ต่อไป ผมเชื่อว่าฟุตบอลไทยจะสร้างความสุข สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และคนดูไปอีกนาน